ก็วันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาจับเจ้ากีก้าไปผสมพันธุ์ bug damage ของพี่การนะครับความหมายก็คือว่าเรานะครับจะเอากีก้าที่ damage ธรรมดาธรรมดาไปผสมกับกีก้าที่มี damage แรงแรงและพี่จะดึงให้ลูกของมันมี damage แรงเหมือนกับตัวที่ damage แรงแรงของเรานั่นเอง ก็ยิงเลยเพราะมันขึ้นมากัดพี่การไม่ได้ ใช่วะอุ้ยบายมันกัดได้ อุ้ยเราไม่ได้นอนด้วยชิบหายแล้วกู ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย อุ้ยโอ้ยกัดกระเด็นเลยไอชิบเผง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วกูล่วงมาเข้าปากไปแล้วเอื้อ เออขีดเหลืองใกล้จะครบ100ย้ำว่าห้ามถึง100นะก็ให้น้องๆกดไป save เกมโดยด่วนเลยนะครับน้องๆย้ำอีกทีกดไป save เกมเลยนะครับพอมันจะถึง100โอเครอสักครู่นะครับน้องๆ80โอเค85กดไป save เกมครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับน้องๆไปกันเลย ลุย ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมดรูปหมีระดับบูตัน ก็วันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาจับเจ้ากีก้าไปผสมพันธุ์และทำดับ <laughs> ขอโทษครับลิ้นพันทำ bug damage นะครับให้กับเจ้ากีก้าด้วย bug damage ของพี่การนะครับความหมายก็คือว่าเรานะครับจะเอากีก้าที่ damage ธรรมดาธรรมดาไปผสมกับกีก้าที่มี damage แรงแรงและพี่จะดึงให้ลูกของมันมี damage แรงเหมือนกับตัวที่ damage แรงแรงของเรานั่นเองงงปะก็อย่างเช่นนี่นะครับเป็นตัวพ่อตัวเนี้ย เห็นปะรูปหล่อสีสวยถูกใจพี่การมากๆเลยแต่ว่า damage มันน้อยซะเหลือเกินเพราะว่ามันเลเวล40นะครับน้องๆ45เนาะแต่แม่มันอะ damage แรงนะครับ490เพราะว่าพี่ไอ้390นะครับตัวแม่มันเนาะแต่พี่การน่ะชอบสีตัวนี้ไงพี่การก็เลยแบบทีแรกอะเจอ2ตัวอย่างที่น้องๆดูคลิปที่แล้วจบเนาะก็คือเจอตัวสีแดงนะครับเลเวล390ซึ่งสีมันก็สวยนะแต่ว่าพี่การชอบสีนี้มากกว่านะครับตัวนี้เวลน้อยนะครับพี่การเลยเอาตัวนี้ไปดีกว่า <laughs> ถึงเวลจะน้อยนะครับแต่พี่การชอบสีมันแล้วพี่การก็จะไปดึง status ของอีกตัวหนึ่งมาใช้กับมันนั่นเองก็คือเดี๋ยวไปดึง status ตัวโหดมาใส่ ตัวที่ไม่โหดนั่นเองนะครับโดยการดึงผ่านลูกมันนั่นเองน้องๆก็วิธีการดึงเดี๋ยวพี่การก็จะไป พาน้องๆนะครับทำไปพร้อมๆกันเลยนะแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นก็เดี๋ยวมาจับเจ้ากีก้าตัวนี้กันก่อนดีกว่าค่าสลบนะครับอยู่ที่ 36,000 1,400 นะครับลูกดอกของเรานะครับมีอยู่ 29 นัดนะฮะ น่าจะไม่พอ <laughs> เดี๋ยวพี่ยิงก่อนน้องว่า 1 นัดพี่การยิงแล้วทำค่าสลบให้มันเท่าไหร่ โอเคเช็คเลยฮะว่าค่าสลบ 1 นัดที่เรายิงทำได้เท่าไหร่นะครับน้องๆได้ประมาณ 1,600 นะครับน้องๆค่าสลบ 1,600 ไม่พอแน่นอนครับน้องๆเดี๋ยวพี่การเช็คแต้มโต๊ะก่อนท่านผู้ชม แต้มโต๊ะ แต้มกระสุนปืนมาดูซิว่าพี่การพอที่จะซื้อเพิ่มหรือไม่นะครับน้องๆ เฮ้ยเหมือนจะพออ่ะ โอเคเดี๋ยวเช็คก่อนครับน้องๆ อันนี้ราคา30นะครับได้10ดอกอันนี้ราคา40ได้10ดอกนะครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่การจะซื้อเป็น ลูกดอกแมงกะพรุนแล้วกันนะครับน้องๆก็เหลืออยู่280แต้มเนาะพี่การก็ซื้อมาให้หมดเลยถามว่าทำไมพี่การเลือกเป็นลูกดอกแมงกะพรุนเพราะว่าลูกดอกแมงกะพรุนนั้น พี่การสามารถยิงได้แบบรวดเร็วกว่าลูกดอกของ ยาสลบหรือลูกดอกแดงธรรมดานะครับ เพราะว่าพี่การจะใช้ธนูเหล็กอันนี้นะฮะน้องๆนี่มันสามารถยิงได้ต่อเนื่องกว่านะฮะยิงได้เร็วกว่านั่นเองพี่การเลยคิดว่าพี่การน่าจะทำค่าสลบใส่มันได้เร็วกว่านะครับน้องๆก็เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการจับมันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาทำ ชวบที่นอนกันก่อนดีกว่าครับน้องๆโอเค แหมเพราะว่าเราต้องนอนก่อนจับนะฮะ เอาละหวังว่ามันจะไม่วิ่งมางับพี่การตรงนี้นะ <laughs> โอเคแกจะมางับฉันนะฉันยังไม่พร้อมนะโอเคครับเดี๋ยวฟาร์มก่อน เอาละได้ไฟเบอร์มาแล้วแล้วก็มาทำเตียงเลย คิดดีไหมเนี่ย <laughs> ยิงแบบไม่ล้อมจับด้วย จะรุ่งหรือจะร่วงเดี๋ยวมารู้กันนะครับน้องรักของพี่การ <laughs> โอเคครับก่อนจะทำอะไรก็แนะนำให้น้องๆนะครับทำการ save ไปก่อนเลยเนาะพี่การตัดสินใจแล้วว่าพี่การจะเอาตัวนี้พี่การก็ต้อง save นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่การจะทำลูกของมันออกมาได้โหดแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมเอาละ save ไปเลยนะครับในช่อง1ช่อง2พี่การก็กด re ไปเลยนี่ <laughs> แล้วก็ save อีกครั้งนี่เพื่อความมั่นใจแล้วก็กดเข้าเกมไปฮะ เอาละหลังจากเข้าเกมมานะครับเราก็จะทำการนอนเพื่อให้ค่าหิวของเขานั้นเหลือศูนย์นะครับน้องๆ โอเคนอนเลย แวบ หวังว่าตื่นมามันคงไม่มางาบเรานะ <laughs> เอาละเมื่อตื่นมาแล้วนะครับรับรองว่ามันค่าหิวเหลือศูนย์แน่พี่การก็เตรียมพร้อมอุปกรณ์ของพี่การนะครับนั่นคือเน่ลูกดอกอันนี้เลยน้องๆแล้วเราก็จะหวดใส่มันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับ มับลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า เฮ้ยแบบนี้สวยน้องเสร็จพี่ละ เฮ้ยมันยืนมองแบบนี้แจ๋ว แจ๋ว พี่กลับมาเสร็จพี่น้อง เฮ้ยอย่าหนีนะ เฮ้ยพี่การมาเสร็จว่ะ เสร็จบ้าอะไรวิ่งไปนู่นแล้วสวยแล้วค่าหิวไม่เหลือศูนย์แน่เลยถ้ามันหายออกจากระยะเรา เอ้ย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 อย่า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 งานเข้าพิการแล้ว โอ้โหถ้ามันหลุดระยะการมองเห็นของเรานะครับค่าหิวของมันจะ หายไป ทันทีเลย ได้เรื่องมาเนี่ย <laughs> เงียบๆแบบนี้ได้เรื่องมาเนี่ย เฮ้ยตัวออกใหญ่ยิงไม่โดนเหรอ โอ้โหน้อง เฮ้ยตัวใหญ่ยิงไม่โดน อะไรครับเนี่ย โอ้โหค่าสลบลงรัวๆเลย โอ้โหนี่แหละครับขนาดเลเวลน้อยนะ ไม่ล็อกขาปุ๊บงานเข้าเลยน้องๆเห็นไหม โอ้โหกีก้านี่ค่าสลบมันลงเร็วมากครับเฮ้ย <laughs> มันหมุนกัดอะไรวะ เออดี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  หมุนไปหมุนไปอย่ากัดโดนนะเออหมุนไปหมุนไป <laughs> เหมือนมันจะกัดอะไรสักอย่างหนึ่งครับน้องแต่มันกัดไม่ได้ฮะ เออหมุนไปหมุนไป ไอ้นี่งง เออแบบนี้พี่ก็แจ๋วเลย อย่าไปใกล้เกินเดี๋ยวมันมางับพี่แทนเดี๋ยวพี่จะซวยเอา ว่าแล้ว เฮ้ยเหมือนจะหนีครับน้องๆ เฮ้ยเหมือนจะหนี เฮ้ยเหมือนจะหนีครับท่านผู้ชม อุ้ย มึงอย่ายุ่ง โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย เออนี่แน่นี่แน่ไอ้บ้าเอ้ย เอา รับแล้ว ปะโถเอ้ยพี่กะว่ามันโอ้โหนี่ไงค่าหิว เห็นปะน้องๆเมื่อกี้มันหลุดระยะเรา หือพี่การต้องรีใหม่ครับน้องๆเพราะว่าค่าหิวไม่บั๊กไงเห็นปะค่าหิวเต็มเปี้ย โอ้โห ไม่น่าพลาดเลยโอเคฮะรีใหม่ดีนะเรา save ไปก่อนไม่งั้นพี่บอกเลยว่าเจ๊งนี่แหละครับน้องๆถ้าเจออะไรหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์อะไรที่มันสำคัญสำคัญนะครับน้องๆพี่การแนะนำให้ save นะ <laughs> save ไปก่อนครับท่านผู้ชมที่น่ารักของพี่การ โอเคเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่ามันเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้ ดังนั้นรอบนี้ พี่การก็จะยิง ตรงนี้เลยแล้วก็นี่จับลูกดอกธรรมดาแล้วก็ยิงเลยเพราะมันขึ้นมากัดพี่การไม่ได้ ใช่วะอุ้ยบายมันกัดได้ อุ้ยเราไม่ได้นอนด้วยชิบหายแล้วกูอะไรกูวะเนี่ย ว้าวุ่นเลย <laughs> ลืมนอนด้วยปะโถเอ้ย บ้าบอคอยทอดรอบนี้มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เตียงพังมาเนี่ยโอ้โหเตียงเหลือแต่ซากโอเครีใหม่ป้าเธอ <laughs> โอ้ยอะไรของพี่วะเนี่ย ปั่นป่วน พี่บอกเลยว่าปั่นป่วนโอ้ยลืมนอน ถ้าไม่นอนค่าหิวมันก็ไม่เหลือศูนย์นะไซปะโถเอ้ยโอเคฮะน้องๆนอนไหม <laughs> โอ้ยต้องขออภัยด้วยครับนี่คือความปั่นป่วนของพี่การนะฮะ นะ ยอมนิดนึง <laughs> เห็นความปั่นป่วนของพี่การยัง โอเคครับน้องๆรอบนี้แหละไม่มีอะไรผิดพลาด อาจืบนี่รอบนี้เรามาอยู่ตรงนี้ แล้วพี่การก็จะตั้งป้อม เอาละ reload กระสุน อะชึบอะชึบ อะชึบยิง แล้วก็เปลี่ยนเป็นนี่เลย หวดกันละครับ ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยสวย เฮ้ยสวย อุ้ยโอ้ยกัดกระเด็นเลยไอชิปเผง อุ้ยไอเราก็ว่ากัดไม่ได้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ คือเราต้องยิงมันแบบต่อเนื่องครับน้องๆ อย่าไปปล่อยจังหวะ ให้มัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วกูล่วงมาเข้าปากมันแล้วเอื้อ อุ้ยโอ้ยจะตุย ดีมาก ดีมากตรงนี้แหละรัวเลย รัวเลย โอ้ย ไปไหนนะ ไปไหนวะนะ ไม่ต้องขังขึงมันแล้วให้มันตุยกันไปข้างเลย ให้มันตุยกันไปข้างเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะกิฟฟินมาหาหน่อยเร็วดิ อุ้ย บินไปเร็ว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 โอ้โห บินเร็วบินเร็วบินเร็ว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 ตาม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  เออ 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 โอ้ย ไม่ไหวแล้วว้ายวิ่งได้ เฮ้ยอย่าบอกนะค่า tame โอ้โห 98% โอ้โหน้องๆค่า taming ลงอีกโอ้ยนัดสุดท้ายเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับน้องๆพี่การไม่สนใจอยู่แล้วนะครับพี่การแค่ต้องการสีมันเนาะเพราะ status มันนะอย่างที่พี่การบอกนะครับเดี๋ยวพี่เกินน่ะไปเอาอีกตัวหนึ่งของพี่การนะครับมาใช้ได้นะ status ของมัน ตอนนี้ขอจัดการเจ้านกนี่ก่อน มานี่สิฟันรอเลยขอขาดนี่นี่ โอ้โอ เหมือนพี่การจะทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากแล้วเอา ก็น่าจะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> ก็น่าจะอย่างนั้นอ่ะเรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยากซะแล้วละวะโอเค นี่ดีกว่าครับท่านผู้ชม แบบนี้ดีกว่าจบไปนี่แน่ โถเอ้ยวุ่นวาย นี่แน่ นี่แบบนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชมได้มากี่ชิ้น ดูซิ6 ชิ้นเอาแค่นี้ก็เอา <laughs> ไม่ต้องโลภมากนะฮะนี่พี่การมันง่ายๆอยู่แล้วโอเค เอายาคูณ ยาคูณก็ไม่มีโอ้ my god ชีวิต ต้องซื้อยาคูณ15อีกแล้วลงทุนอีกแล้วโอเค15 ember <laughs> ใช้ของแพงซะด้วยท่านผู้ชมจับเลย เรียบร้อยเลเวลเด้งมาเป็น67 <laughs> เลเวลโคตรน้อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับท่านผู้ชมไปพากลับบ้านเลยฮะน้องๆก็อย่างที่แจ้งไว้นะครับน้องพี่ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการอุ้ย ไอชิปเพงอะไรบินชนพี่กระเด็นออกไปนู่นวะน่ะ โอ้โห มองทันไหมน้องๆเมื่อกี้อะไรผ่านหัวเราไปโคตรเร็ว <laughs> อะไรผ่านหัวพี่การไปเร็วจ้าดน้องๆ โอ้ตัวนี้สีสวยมาก ผ่านไปเร็วจัดโอ้ยมึนเลย <laughs> โอเคลุย โอ้ยโดนอะไรบินชนหัวเร็วจัด กลับไปผสมพันธุ์กันดีกว่าครับน้องๆนี่แหละคือเจ้ากีก้านะครับที่บอกเลยว่าจะเป็นกีก้าที่โหดที่สุดนะครับในย่านนี้นะ ย้ำว่าแค่ในย่านนี้นะ <laughs> ย่านอื่นไม่รู้แต่ด้านนี้ย่านนี้บอกเลยว่าโหดแน่ โหดแน่นอนไม่ต้องสืบ ในย่านนี้บอกเลยว่าของแท้ มาดิเร็วกลับบ้านเราเจ้ากีก้า มา มากลับบ้านเรา แววโฉบสามเข่าด้วย <laughs> เพื่อจะเจอสามเข่าเลเวลสูงๆโอ้โอเจอไททันอีกแล้ว ชีวิตพี่นี่เจอแต่ไททันนะ พัวพันเหลือเกินนะเหมือนแบบแม่ เหมือนชีวิตเราจะสมพงกันแล้วไอ้เจ้าไททันแต่ฉันขี้เกียจที่จะเสียเวลากับแกแล้ว ฉันจะไปผสมพันธุ์กีก้าของฉันเพราะฉันไม่อยากเสียเวลา <laughs> ไม่อยากเสียเวลากับมันนะฮะ ไอ้เจ้าเมกา เมกาลูกรักของพ่อ อยู่นี่เอง <laughs> นี่ไงน้องเมกาของเรานะครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ไงน้องเมกาของพี่การ มาเร็วกลับบ้านเรา <laughs> ปะกลับบ้านเรากลับบ้านเรา ดูดิน้องกำลังเดินกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม <laughs> เร็วเร็วเร็วน้องเมกากลับบ้านเร็ว มาเร็วพาพี่กีก้ามาด้วย อ้าวเฮ้ยแล้วใครสะกิด ใครสะกิดพี่บอกเลยติดหมด นี่แน่ โอ้โห435ครับท่านผู้ชมโอ้ยเลเวลโคตรสูง เลเวลสูงจัดนี่แน่เลเวลสูงจัด จัดมาให้กิฟฟินของพี่โอ้โห damage 999ของแท้ <laughs> เอ้ยของแท้ นี่แกจะไปไหน เดี๋ยวถางป่าให้เจ้าเมกา มาเร็วมาลูกมาเร็ว แต่ละคนลูกพ่อวิ่งมาได้ไหมติดป่าหรือเปล่า นี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะถึงบ้าน <laughs> ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะถึงบ้านดูครับดูน้องเมกาดิวิ่งใหญ่เลย เมกาไม่เท่าไหร่เจ้ากีก้าแกเดินผ่านไหวใช่ไหมเนี่ย ป่าดงพงไพรอันเนี้ย เร็ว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  เมกาลูกรักของพ่อเร็ว ดีนะสีแกมันแจ่ม <laughs> มาดิไอ้หนู บาจี้ มานี่ เมกา มาเร็วลูกมาหาพ่อ นี่พ่อจะพาออกจากป่าหลงใช่ไหม <laughs> แกหลงใช่ไหมพ่อรู้นะว่าแกหลง แต่อย่าให้พูดเลยแค่นี้มาเลยโอเคเดี๋ยวพี่การขอดื่มน้ำก่อน <laughs> สภาพกัดพ่อซะยุ่งเหยิงเลยไอ้เจ้านี่ กัดพ่อซะเกือบตุย มาเร็วเมกา เงียบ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  มาดิหนู โอ้โห หนูทำอะไรของหนูเนี่ยเมกา มานี่สิโอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วมาแล้ว โอ้น้องเมกาปะโถเอ้ยชีวิต มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาจะถึงบ้านเราแล้ว หุย บารี จะบรีเอาอีกนะครับไม่รู้เลเวลเท่าไหร่เนี่ย90เองน้องๆอุ๊ยใครกัดวะ ใครกัดกีก้าพี่วะ <laughs> ใครกัดกีก้าพี่อ่ะอุ้ย375นี่น้องๆนี่มาต้อนรับผู้ชายเหรอเน่ รักแรกของเราเมื่อแรกพบได้เจอกันแล้วท่านผู้ชมเอาล่ะเดี๋ยวพี่การก็จะเรียกเจ้านกยักษ์ของพี่การมาด้วยนะโอเคบินมาเน่ ฮู้ หวานเจี๊ยบ โอ้ยโอ้ย แมลงกระต่อย นี่แน่แมลงกระต่อยนี่แน่แมลงกระต่อยโอ้โหบ้านของเรามัน เริ่มจะหลังเล็กเกินไปแล้ว โอเคครับน้องๆก็นี่เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เลย เอาละเดี๋ยวพี่จะ ให้ทุกคนนะครับอยู่ตรงนี้แหละน้องๆแวบส่วนแกน่ะอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องไปไหน stop โอเคแล้วเดี๋ยวพี่การนะครับจะไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็สำหรับวิธีการนะครับที่เราจะดึง status นะครับหรือว่าทำให้ไดโนเสาร์ของเราออกมา bug ได้นะครับน้องๆก็จำเป็นจะต้อง มีนะครับ damage จากตัวหนึ่งที่โหดก่อนนะครับนั่นก็คือตัวเมียของพี่การนะ damage อยู่ที่430นะครับนี่คือโหดสุดของพี่การและของน้องๆอาจจะโหดกว่านี้นะครับแต่พี่การหาได้โหดสุดแค่นี้นะครับน้องๆโอ้โหตอนนี้พี่การก็ใกล้จะตุยเดี๋ยวขอวิ่งไปหาอะไรกินก่อนรู้สึกว่าจะตุยแล้ว <laughs> จะตุยแล้วน้องๆเดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อนเอ้ยไข่นี่ไงโอเคไข่ใบใหญ่ใบนี้นะครับจะทำให้พี่การหายตุยโอเคหลังจากที่พี่การกินไข่แล้วพี่การก็จะมีพลังวังชาขึ้นมาแล้ว แต่ว่าไม่มีกางเกงใส่แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> กางเกงใส่ไม่มีฮะน้องๆหมวกก็พังแล้วโอเคใส่หมวกอันนี้ก่อนเอ้าใส่หมวกก่อนแล้วก็กางเกงมีกางเกงไหมของกางเกงสักตัวดิใครมีกางเกงให้ใส่บ้าง <laughs> พี่การต้องการกางเกงนะโอ้กางเกงไม่มีโอเคนะไม่เป็นไรครับน้องๆไม่แน่ไว้อาจจะมีปะ โอ้มีกางเกงด้วย มาแรง นี่เน่นี่เน่ กำลังอยากได้แมลงอยู่เลย อุ้ยมันตามใครมาเนี่ยมันตามพี่เหรอ โอเคครับน้องๆก็หลังจากที่เราแฟบเตรียมการเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับเอาฟีโรโมนใส่ไปให้ในตัวเมียนะครับฟีโรโมนที่พี่การต้องใช้นะครับก็คือฟีโรโมนแดงอันนี้นั่นเองน้องๆก็จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับฟีโรโมนแดงอันนี้นะครับจะใช้ไว้สำหรับผสมพันธุ์สัตว์กินเนื้อเท่านั้นนะครับประโยชน์ของมันก็คือเวลาที่เราใช้ฟีโรโมนแดงมันจะทำให้การผสมพันธุ์ของสัตว์ตัวนั้นรวดเร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้แอร์ช่วยในการฟักไข่เลยนะครับน้องๆ ใครกัดตัว โอ้โห มดตะหน่อยมาต่อยต้นพริก โอ้โห มันมากัดพี่ทำไมวะเนี่ยโอเคครับน้องๆก็เราจะใช้ฟีโรโมนแดงนะครับที่จะเร่งนะครับให้ไข่ของเขาฟักได้เร็วขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้แอร์นะครับในการช่วยฟักนะครับก็วิธีง่ายๆเลยแค่เรานะครับเปิดตัวของเขา โดยการซื้อนี่ก่อนนะครับ ซื้อมาเลยฟีโรโมนแดง 1 อันนะครับ เอาไปใส่ให้กับตัวเมียนี่ใส่ไปเลยนะครับ หลังจากใส่นะครับ ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับน้องๆจึ๊บ นี่เท่านี้นะครับฟีโรโมนจะหายไป ตัวเมียก็จะเป็นรูปสเปรย์อยู่ที่ชื่อเขานะครับ ตรงข้างหน้าชื่อเลยเห็นปะนี่นะครับ ถ้ามีรูปน้ำหอมขึ้นแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเราผสมพันธุ์ให้เขา แล้วนะครับ แล้วเราก็มากด ที่หัวกะโหลกของตัวผู้ แล้วก็ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมด้านบนตรงนี้เลยนะครับจึ๊กแบบนี้เลย เท่านี้นะครับ แล้วก็เป่าให้เขา follow แล้วก็เป่าหยุดแบบนี้1ที เท่านั้นนะครับ เขาก็จะผสมพันธุ์กัน แบบนี้เลย นี่นะครับเห็นปะหลอดสีเหลืองที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาเริ่มขั้นตอนการทำ status bug จะทำการที่จะทำ status bug ได้นะครับน้องๆ พอเขานะครับ ไอ้ขีดเหลืองใกล้จะครบ100ย้ำว่าห้ามถึง100นะ ก็ให้น้องๆกดไป save เกมโดยด่วนเลยนะครับน้องๆ ย้ำอีกทีกดไป save เกมเลยนะครับ พอมันจะถึง100โอเค รอสักครู่นะครับน้องๆ80โอเค85กดไป save เกมครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่เรา save เกมก็รอให้ไข่ตกออกมานะครับน้องๆ save นะครับ save ตรงนี้น้องๆก็คงจะ save ไปแล้วนะ กดคำว่า save นะครับ แล้วกดตรงนี้เลย โอเคปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ แล้วกดตรงนี้ออก แล้วกดตรงนี้เข้าเกมปึ๊บแบบนี้เลย เท่านี้นะครับ แล้วก็รอลุ้นนะครับ ให้ไข่ ร่วงลงมา แต่นี่เกมเด้ง <laughs> โอเครอให้ไข่นะครับ มันตกลงมาเนาะ ก็หลังจากที่ไข่ตกลงมานะครับน้องๆ สิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือ status ลูกไดโนเสาร์นะครับ ที่ฟักออกมาจากไข่ใบนี้ จะต้องเป็น status ของแม่มันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ไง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 ฟักออกมาแล้วน้องๆ โอเคนะครับ ก็ จากปกตินะครับจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ในการฟักไข่ หลังจากที่เรา ใช้ฟีโรโมนนะครับ ก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้นนะครับ จาก 1 ชั่วโมงกว่า ก็จะเหลือ โอ้แม่เจ้า 29 นาที โอ้ my god นี่พี่ต้องรอ 30 นาที แล้วถ้า damage ไม่ bug สีออกมาไม่เหมือนพ่อ ไม่ต้องจินตนาการนะฮะ ซวยชีเป่งเลย <laughs> โอ้ถ้า damage ออกมาไม่เหมือนตัวแม่นะครับ เอางี้พี่จะจินตนาการให้ง่ายๆ คือ ถ้า damage ออกมาไม่เหมือนตัวแม่นะครับ นั่นก็คือ 430 นะครับ แปลว่าเราไม่ได้ bug นะครับ ดังนั้นน้องก็ต้อง re ใหม่นะครับ ก็คือกดไป restore ให้ไข่ร่วงลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับน้องๆ ก็อาจจะใช้เวลานานนะ เพราะว่ากิก้ามันเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ เลยทำให้มันใช้เวลาโคตรจะนานเลยในการฟักไข่ครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือความลำบากนะฮะน้องๆ ที่เราจะต้องเผชิญนะครับ โอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟักไข่นะครับ ก็เหมือนกับขั้นตอนที่พี่การนะครับ ฟักเจ้าลูกนกยักษ์ตัวนี้ที่พี่การดึงนะครับ bug น้ำหนักของตัวแม่มาใส่นะครับ หรือว่าดูนะครับไดโนเสาร์ของพี่การนะครับ ทุกตัวที่พี่การทำ bug เลยนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูในคลิปได้เลยนะครับ พวกนั้นก็จะเห็นผลได้ไวนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้เวลาไม่นานในการฟักเนาะ นะครับน้องๆ นี่คือเหตุผลหลักนะครับกิฟฟินของพี่การก็ทำ bug damage มาเช่นกันนะครับน้องๆ นี่นะเจ้าตัวนี้ก็ทำ bug damage มันเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าให้น้องๆรอนะครับ จนกว่าไข่จะฟัก พี่การว่าคงจะรอไม่ไหวนะ <laughs> ครึ่งชั่วโมง oh my god เอาละครับ วิธีการนะครับ ดึง status ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 อย่างที่พี่แจ้งเลยนะครับ เอากีก้ามาผสมพันธุ์โดยใช้ฟีโรโมนสีแดงนะครับ หลังจากนั้นเมื่อไข่ใกล้จะ ฟักออกมานะครับ หรือว่าไข่ ไอขีดสีเหลืองนะครับ จากตัวแม่นะครับ ก่อนที่ไข่จะ หล่นสู่พื้นนะครับ ให้น้องๆ save ก่อน หลังจาก save แล้วก็ให้ไข่ตกสู่พื้นตามปกตินะครับ แล้วถ้าฟักออกมา status ไม่โหดนะครับ ไม่โหดเหมือนตัวไหนของเรานะครับ ไม่โหดเหมือนตัวแม่นะครับ ก็ให้เรานะครับ ทำการรีให้ไข่ร่วงลงมาใหม่อีกครั้งนะครับ ก็นี่นะครับคือวิธีการง่ายๆเลยนะครับ ที่พี่การจะแนะนำน้องๆนะครับ ในการฟักไข่แล้วก็ดึง status โหดๆออกมาให้กับไดโนเสาร์ของน้องๆนะครับหวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะครับ แต่พี่การก็ต้องขอปิดคลิปก่อนแล้ว เพราะว่าโอ้โหนานเกินไปนะฮะถ้าให้พี่การแบบ <laughs> รอมันฟัก โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แต่ก่อนจะจากกันไปก็อยากจะให้น้องๆช่วยกันกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมเอาวิธีนี้ไปใช้นะ จะได้ลูกไดโนเสาร์ที่โหดๆไง เผื่อบางคนหาเจอตัวโหดแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวผู้หรือตัวเมียก็สุดแท้แต่น้องเลยนะ นี่เลย เอาไปดึงเลยน้องๆวิธีของพี่การ <laughs>